สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยก็ยังอยู่ที่สวนจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ก็มาเข้าสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้มาขายยางพารานะคะ วันนี้คนงานก็เก็บยางกันหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศในสวนกันนะคะ สดชื่นมากๆเลยช่วงนี้ที่จังหวัดน่าน ฝนตกหนาแน่นนะคะ อ่า โชคดีหน่อยก็ตอนที่พี่จอยเข้าสวนนะคะ ก็ไม่มีฝน วันนี้เก็บยางเสร็จลงมาฝนก็ตกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็คิดว่าถ้าเก็บยางเสร็จไวพี่จอยก็จะ กลับบ้านเลยนะคะ ก็จะกลับไปนอนที่ลำปางอย่างที่บอกแต่แรกนะคะ แต่บังเอิญว่าฝนตกหนักมากนะคะ ตลอดเส้นทางเลย อ่า ทำเวลาไม่ได้นะคะ ต้องขับรถ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ สุดท้ายก็ มาถึงที่จังหวัดแพร่ก็เย็นแล้วนะคะ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ก็เลย แวะพักที่แพร่ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะไปต่อที่ลำปางนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า อ่า ช่วงนี้ที่จังหวัดน่านฝนตกนะคะ พี่จอยก็เข้าสวน คือทั้งวันก็คือมีความโชคดีก็ตอนที่ว่า อ่า คนงานเก็บยาง เก็บขี้ยางก้อนนะคะ ไม่มีฝนตกนะคะ แต่ว่า พื้นก็ชุ่มฉ่ำแฉะเลยนะคะพื้น
อันนี้นี่กรีดตั้งแต่ข้างบนเนี่ยทำไมมีถ้วยเดียว
พื้น อ่า ในสวนนะคะ
เนี่ย
บางทีเขาตัดไม่เป็น
เพราะว่าฝนตกทั้งคืนนะคะ
เนี่ย
ตอน
รอยกรีดตั้งแต่ข้างบนนี่มาเนี่ย
อ่าพอค่อน
มันมี
ใช่
แจ้งฝนก็
ถ้วยเดียว
ชุดชุดนี้นี่ชุดนี้ชุดนี้ล่าล่าสุดนี่ชุดนี้นี่แ
ไม่มีนะคะไม่มีแต่ว่าก็
เหรอ
ค่นี้
ฟ้ามืดนะคะฟ้ามืดทั้งวันไม่มีแดดเลยนะคะ
อันเนี้ย อันนี้ของครั้งที่แล้วนี่
เพื่อนๆจ๋า บรรยากาศก็จะเป็นสลัวสลัวแบบนี้เลยนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน แล้วก็ยุงก็ไม่มีนะคะ ก็แปลกเหมือนกันนะคะ วันนี้ไม่มียุงนะคะ บางครั้งยุงจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มียุง นี่ก็คือบรรยากาศในสวนนะคะ แถวๆนี้คนงานยังไม่ได้มาเก็บนะคะ เขาก็จะเก็บเป็นโซนๆไปนะคะ วันนี้ อ่า ราคายางก็ลดลงมาอีกนะคะ ครั้งที่แล้วพี่จอยมาขายได้ ยี่สิบเจ็ด บาท วันนี้ขาย เอ่อ ถามผู้รับซื้อนะคะ เขาบอกว่ากิโลละ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์นะคะ จริงๆแล้วเขารับซื้ออยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบนะคะ หรือว่า ยี่สิบสี่บาท แต่ที่เขาให้พี่จอยเขาบอกว่าเป็นขาประจำนะคะ เขาก็เลยกล้าให้ได้ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ อ่า ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ เพราะว่าช่วงนี้ราคาลงเรื่อยๆนะคะ ราคายางพาราก็ต้องขายนะคะ เมื่อมาเก็บแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ระหว่างที่พี่จอยถ่ายวิดีโอนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันนะคะ เพื่อนๆจ๋า
โอ้หลายร้อยอยู่
เมืองจันทร์มันก็หลังเมือง
เออมันอยู่ในเขต
มันทางเลี้ยว
นี่ค่ะคน
ใกล้สนามบิน
ไป
งานก็
เลยตรงนั้น
ไปออก
เริ่มเก็บยางแล้วก็
ก็รู้ไหมรู้จักไหมคะเสียเลยที่พ่อข้อว่า
ยังไม่เสร็จนะคะ
สี
ไปออก
รถก็มารอทุกแล้ว
เขาก็ซื้อเยอะนะ
อืมนั่นเลยอ่ะ
นะคะ
ไปออกทางน้ำ
สำหรับรถ
อายุ
ใสได้ใช่ไหม
ที่เราจ้างเขามาทุกนะคะ
อยู่แต่หลายเรื่องมาทางนะ
อืม
เขาคิดเดี๋ยวนี้
แต่เนี่ย
โอ้อยู่นี่นะ
เที่ยวละนะคะ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าแพงมากๆนะ เมื่อก่อนพี่จอยเคยจ้างเขามาสมัยที่ อ่า น้ำมันถูกนะคะ ก็ตกประมาณเที่ยวละ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย ขึ้นมา ห้าร้อย ขึ้นมา หกร้อย หกร้อย ก็ขึ้นมา แปดร้อย เลยนะคะ หลังจากนั้น แปดร้อย ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งพัน บาท ก็จะประมาณนี้นะคะ แพงมากๆเลย น้ำมันก็แพงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ อ่า ถนน อ่า เวลาเขาทุกก็ลำบากนะคะ เพราะว่าฝนมันตกหน้าฝนด้วยนะคะ นี่ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนของพี่จอยก็โตวันโตคืนเลยนะคะ
เงียบเงียบ
ในสวนก็มีทุเรียนอยู่ห้าต้นนะคะ โตๆเลยนะคะ
นี่เนี่ยจำนวนต้นจำนวนไร่นี่มันสำคัญสำคัญ
อันนี้ก็จะเป็น ทางรถยนต์เข้าออกได้สองทางเลย
มันมองแล้วเนี่ย
ในสวนพี่จอยนะคะ
ถ้าเป็นพื้นที่ราบสนามนี่ห้าหกสิบไร่จะขนาดไหน
นี่ก็จะเป็นขี้ยางก้อนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคนงานบอกว่าฝนมันตกชุกหนาแน่นมากๆเลย
เป็นที่ราบห้าสิบไร่ร้อยไร่นี่นิด
พ่อไม่คิดอยาก
ได้
เดียวเอง
จะมาอยู่ที่นี่
กรีดบ้าง ไม่
นะ
ไม่ได้กรีดบ้างนะคะ ถ้าฝนตกหนักเขาก็ไม่ได้กรีด
นี่ทำไม
ถาม
นะคะ ยาง
ไม่เอาอยู่ทำไม
ก็ถือว่าเดือนนี้
ก็อยู่สวนไงทำสวนนี่ไง
ได้ยางน้อยมากนะคะได้ไม่เยอะนะคะไม่ถึงสามตัน
หมายความว่าเออ ธรรมชาติอะไรเงี้ย อยู่แบบธรรมชาติ แต่มันอันตรายเข้ามงเข้าเมือง
ดูจากสายตาก็รู้เลยว่าจะไม่ถึงสามตันนะคะ เพื่อนๆจ๋า
เพราะคนที่รักที่จะอยู่อย่างนี้จริงๆอ่ะสงบไปหาหมอก็ยาก
พวกคนมีตังค์พวกดารามันมีตังค์
นี่ค่ะบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า
มันบอกว่าโอ้ย ไปอยู่ป่า ชื่นธรรมชาติ ทำไร่ทำสวนอะไรที่ไหนได้จ้างแล้วก็มีเงินทำไปกระหาดอยู่เลย
ช่วงนี้พี่จอยก็ไม่ได้ถ่ายอ่า จำพวกเหรียญ เพราะว่าพี่จอยต้องเดินทางนะคะ
มีสระว่ายน้ำ
ชีวิตคือการเดินทางของพี่จอยนะคะ
มันไม่ได้ไปลำบากอ่ะ
ขึ้นเหนือล่องใต้จะประมาณนี้นะคะ
มันแค่ไปหาธรรมชาติเฉยๆมันเหมือนไง
ก็ชมบรรยากาศในสวนกันไปนะคะ
สร้าง
วันนี้
ในป่าในเขา
สดชื่นมาก
บางคนไปด้วยความจำเป็นจำใจ
อย่างที่พี่จอยบอกนะคะสวน พี่จอยจะขายนะคะ
คนที่ตอนแรกชอบจริง
จะขาย หากท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่จอยมาได้เลยนะคะ
ภายในหนึ่งปีเต็มที่เลย มันจะเกิดความชินชาจะเกิด เขาเรียกอะไรเซ็งขึ้นมาแล้ว
เบื่อหน่ายเซ็ง
อืม ทุกวันตื่นมาแล้วเดินเงี้ยมันเดินเดิมอ่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นแฉะนะคะใส่รองเท้าก็เปอะ
นอกเศรษฐีจริงๆมันมีหลายที่ อย่างหัวอีตักอ่ะ
เพราะว่า
อย่างไอ้เบญจรงคกุลอ่ะ
พื้นพื้นแฉะจริงๆนะคะ
สร้างบนยอดเขาที่ลพบุรีตรงนั้นอ่ะ
อืม
เออ แล้วมันไม่ใช่มีที่เดียวนะ
ว่าฝนตกทั้งคืนเลย
ใช่
พวกนี้มันยิ่งกว่าราชา ใช่ไหมฤดูร้อน อยู่ไหนฤดูหนาวฤดูฝนไปอยู่ตรงไหน
อืม
มันก็สร้างมันก็สร้างวังตัวเองไว้อะ
ค่ะบรรยากาศ ในสวนนะคะ
ทำที่ไร่ที่สวนจริงๆอย่าเกินหนึ่งไร่มันจะเป็นภาระเรา
เอาเข้าจริง อืม
จริงๆเนี่ยนี่มันก็เก็บ เก็บกินได้ตลอดเพราะหยังก็บ่ต้องไปตัดหญ้าหยัง
ก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะคะ
ใส่ปุ๋ยปีละครั้ง
ในสวนยางพารา
เก็บกินอย่างเดียวเลยกูเดือนเอา เพียงแต่ว่ามันเฮาอยู่ไกลบ่ได้
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา
ไอ้มันมีราชการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เวลาปีกมา
กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่จอยด้วยนะคะ
ถาม
ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆจ๋า
นี่
ถาวรไง
เจอกันคลิปหน้านะคะ
หรือยัง
เอาสรุปครอบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
ชอบ แต่มัน มานาน มัน เขาเรียกอะไรมันกำกวมอยู่ที่นี้กลายว่าที่ว่าเขามาตรวจสอบ เขาพูดกันเนี่ยไหมในหมู่บ้านพูดว่าห้ามเอาพบตห้าไปอ้างนะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ขาเนี่ย เราก็นึกว่าขา
ไม่ใช่ ก็คือ
ไม่ใช่ขา